นายเนส เอลไรออนครับ
เล 7-1 ไปทางบัวขาวเป็นต่อ
เดี๋ยวมาดูว่าเกมการชกเนี่ยจะ ออกมาเป็นแบบไหน
ว่ายังไง
กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับคู่นี้โอ้ดูมัดกล้ามครับของทั้งคู่ถือว่าน่ากลัวเลยครับเอาแล้วครับฮุกซ้ายของนายเนส
อันตรายครับในเนสนี่ชกสม่ำเสมออยู่แล้วครับ ขยับเดินต่อยครับ เตะพับในครับ ตอนนั้นบัวขาว นายเนสเจอเตะพับในทีหนึ่งครับซ้ายสูงครับของบัวขาว
เอาละครับแม่เริ่มที่จะใส่กันหนักๆแล้วนะครับ ถือว่าได้ต่อยบัวขาวบ้างนะครับเพราะว่า5 ปีก่อนเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ ไปก่อนแล้วครับโอ้เจอเตะล่างครับ
เตะตัดแข้งครับจังหวะนี้ถือว่าดีนะครับดีมากด้วย
นายเนสนี่ มองหน้าเลยครับบัวขาวลุยต่อ
เอายังไงครับเอา
ขยับเดินครับนี่ครับ
โอ้ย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 ขวาขวา
ล่างโอ้โดนหมัดครับแม่เป๋ครับ
อ้าวเป๋
โอ้ต้องนับเลยครับโอ้โหแล้วหมัด
หนึ่งนับเลยโอ้
จังหวะนี่คล้ายๆเลยครับกับ 5 ปีที่แล้วครับโอ้โหพลาดครับนายเนสครับ
นายเนส ยังคิดอยู่เลยอะไรว่าเมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
เจอหมัด overhead ของทางด้านบัวขาวเข้าไปนะครับ ตั้งสติหนึ่งนับก่อนครับแต่ว่าครั้งที่แล้วนี่คือไม่มีโอกาสเลยครับ
<laughs> โอ้ยโดนขวาไปแล้วหนึ่งหมัด
ครั้งนี้นี่โดนไปหนึ่งนับ แม่นายเนสครับ น่าจะยังหลอนจาก5 ปีที่แล้วอยู่แล้วครับ เจอหมัดเข้าไปอีกแล้ว
โดนเตะต่อยางครับเอา
ในหัวคงคิดแล้วครับว่าแม่จะทำยังไงดี ยังมีเวลาให้เขาได้แก้สถานการณ์นะครับนี่ครับเจอเตะล่างไปอีก เอาละครับนายเนสโดนหมัดอีกแล้วครับ
จังหวะหมัด overhead อีกแล้วครับ อันตรายครับ ตอนนี้นี่พี่บัวขาวนี่เหมือนว่าจะเห็นช่องครับ ขยับ ต่อยขวาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับคือ จังหวะการป้องกันตัวของนายเนสนี่ กับหมัดของบัวขาวนี่ไม่ดีเลยครับขอขึ้นไป
ไฟนี้นี่บีบน้ำหนักลงมาอีก1 ปอนด์นะครับจากที่เคยชก ทำให้บัวขาวเนี่ยดูมีความเร็วมากขึ้นนะครับ
ก็ดูแล้วนะครับกลางยกนะครับนายเนสด
จังหวะออกหมัดแล้วก็ จังหวะอูอกอาวุธนี่ดูคล่องแคล่วเลยครับ
ระบบป้องกันตัวนะครับจะดูหละหลวมไปนิดนึงนะ
นายเนสอัดลำตัวไปทีหนึ่ง คิกบ็อกซิ่งนี่
คือบอกเลยนะครับว่าเจอคือช่องนิดเดียวนี่นายเนสนี่ไปได้เลยนะอุ้ยนะโดน
ไม่มีวงในนะครับ ต่อยหมัดตัดลำตัวขึ้นบนเลยครับแม่ หมัดขวาโดนครับนายเนส
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อาการไม่ดีอีกแล้วครับเจอหมัดของบัวขาวเข้าไป
โอ้หมัดขวา
แม่นาทีทองของบัวขาว
ไปหรือเปล่า
เอาละครับ
ยังอยู่
โอ้โหเร่งเลยครับชุดนี้ครับ
<laughs> นึกว่าจะไปแล้วนะ
เทศครับไม่ทันตั้งตัวครับแล้วก็ไม่รู้จะตั้งรับอย่างไรครับเกือบไปเหมือนกันครับ โอ้นี่ครับมาวันนี้นี่โชว์เลยครับ สำหรับบัวขาวครับเตะซ้ายสูงครับ พยายามที่จะล็อกเอาไว้ก่อนครับแต่คือมันกอดไม่ได้ครับ คิกบ็อกซิ่ง ต่อยเน้นครับที่ลำตัว วนออกมา
นายเนสยังจับจังหวะตัวเองไม่ได้เท่าไหร่ครับ หลังจากที่ช่วงต้นๆเนี่ย ต่อยหมัดหน้าสั่นกันนี่ฮะ โดนฮุกซ้ายไปอีก โอ้คิดหนักนะครับนายเนส จะออกแบบไหนครับเจอลำตัวอัดลำตัวไปอีกแม่หมดยกที่1ครับ โอ้
ก็ดูจากรูปเกมนะครับในยกแรกนะครับบอกเลยว่านายเนสนี่คือโดนเยอะเลยนะ คือแบบว่าพี่บัวนี่คือเรียกว่า ซ้อมมาเป็นอย่างดีเลยในไฟนี้นะ นายเนสนะครับโอ้โห คือพูดตรงๆนะสำหรับพี่บัวขาวเนี่ยคือถ้าเปิดช่องแค่นิดเดียวนี่คือไปเลยนะบอกเลย นี่นะครับโอ้โหดูฮะนายเนสครับยกสอง
ครับ
ยังไงก็ต่อครับ
ในกติการูปแบบของคิกบ็อกซิ่งครับ นี่คือ ไฟต์สุดท้ายของปีนี้แน่ๆครับของพี่บัวขาวครับและจะเป็นไฟต์สุดท้ายในกติกาคิกบ็อกซิ่งในบ้านเราหรือว่าในประเทศไทยหรือเปล่าครับต้องติดตามกันครับ
5 ปีเนี่ยกลับมาหลอกหลอนนายเนสอีกแล้วนะครับ โดนไปก่อนแล้วนะครับ1นับนายเนสเอาแล้วครับแม่มีต่อยหมัดบัวขาวมีเอียงเหมือนกันครับหมัดของนายเนส โอ้โหเอาครับยกนี้นี่ดูเหมือนจะเรียกคืนสติขึ้นมาครับนายเนสเดินลุย แม่ บัวขาวเองนี่ก็ ไม่รีบครับ ได้ค้ำไปแล้ว1นับ แต่ว่าอาวุธนี่ยังหนักแรงนะครับ ออกแบบสุดแรงทุกลูก
ก็คือยังต้องบอกว่าปิดกั้นการเดินของในเนสได้เลยครับ ตอนนี้นี่ยังจับจังหวะไม่ได้ครับยก2เข้าไปแล้วครับ ไปตัดล่างเอาซ้ายขึ้นไปครับในเนส ขยับพยายามจะต่อยเจอเข่าครับของบัวขาวครับ
เตะซ้ายสวยนะโอ้ยพี่บัว เต็มท้องเลยนะเมื่อกี้นี้ซ้าย
ตีขึ้นไปทีหนึ่ง โอ้นี่เดินครับวัย41เข้าไปแล้วครับโอ้แต่ แกยังดูคึกอยู่เลยครับ ซ้ายครับแล้วเติมด้วยแข้งขวาแล้วหมัดครับโดนหมัดอีกทีครับนายเนสครับแม่ต้องผวากอดครับ
โอ้ยหมัดขวาขวา
ทำท่าเป๋เหมือนกันนะครับเจอหมัด เด็ดของ บัวขาวเข้าไป2หมัด เอาครับเกาะมาแม่ ตีไม่ได้นะครับ กติกาคิกบ็อกซิ่ง ขยับเดินต่อครับบัวขาวโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับแม่
เอายังไงนายเนสโดนอีกแล้ว
ยังอยู่ได้ครับนายเนส โอ้โหดูครับหมัดขวาวันนี้นี่ถือว่าเอาจริงเลยครับบัวขาวนี่ครับขวาอีกแล้ว
ยังไง โอ้ยขวาเต็ม ขวาเต็มสองหมัดสามหมัด
ขวาอีกทีหนึ่งครับ ติดมุม โอ้โหดูครับแม่บัวขาวนี่มาขย้ำเลย
โอ้โหนี่ครับแล้ววันนี้นี่ต้องบอกว่ามันมีวินาทีทองหลายช็อตแล้วด้วยครับ
ยังยืนได้อยู่นะ ตรงตัว
ปัญหาใหญ่ในนี้ก็คือระบบการป้องกันตัวครับโดยเฉพาะหมัดเนี่ยไม่ดีเลยครับวันนี้ครับ โอ้ส่วนพี่บัวหรือบัวขาวของเรานี่วันนี้นี่ แกก็มาดุ ดุเหลือเกินครับไม่รู้ว่าอัดอั้นอะไรหรือเปล่าครับเตะตัดล่างเตะครับเจาะยางครับ เดินครับยังคงเดินเหมือนเดิมครับบัวขาวเตะไป
นายเนสก็โต้เป็นระยะนะครับ แม้ว่าจะเจอหนักๆแต่ว่าไม่หล่นแล้วยกนี้ ขยับเดินเข้าไปยิงหมัดนี่ฮะแม่หลอกต่อยลำตัวก่อนแล้วขึ้นบนครับบัวขาวฮุกซ้ายไม่โดนแม่นายเนสไม่ทำครับเห็นบัวขาวเนี่ยเสียหลัก เดินลุยต่อครับ บัวขาว นายเนสต่อยหมัด 1-2 ครับแม่เจอเกี่ยวล้มลงไปครับแม่
แม่
สับมือชกต่อครับ
เห็นอยากเตะมันบัวขาวก็เลยเกี่ยวและผลักล้มไปเลยนะเมื่อกี้ทำดีนะครับโอ้โหดีมาก
บัวขาว ย่างสามขุมเข้าไป
เดินครับ
ด้วยแล้ว
เน้นครับโอ้เจอหมัด overhead อีกแล้วครับยังดีต่อยคล่อมไปครับ นายเนสดูครับโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงครับนายเนสครับ
โอ้โหดูจังหวะในเรื่องของการ
ก็ดูจากการออกอาวุธนะครับในยก2ก็เรียกว่าทางนายาเนสนะ ดูแล้วนะครับ ทำอะไรก็ไปไม่เป็นเลยนะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะออก หมัดตัดลำตัวได้บ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยคือพอนายาเนสสวนมาปุ๊บพี่บัวนี่เอาบัวขาวถือว่ายากนะครับยากเกินไปนะ
ถือว่ายังแข็งแกร่งทั่วแผ่นเลยครับ
ผมว่าไม่ไหวอ่ะ นายาเนสน่าจะไม่ไหวอ่ะ
กับการชก2 ยกที่ผ่านมา
แต่จะโดนน็อกหรือเปล่าผมไม่รู้นะนายาเนส
ยกแรกได้นับครับยก2นี่ก็มีหมัดขวาสวยๆหลายหมัด
น่าเป็นห่วงนะ
เอาละครับดูนายเนสยกนี้ครับ จะสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับจะปิดตำนานบัวขาวได้หรือไม่เอา เดินลุยต่อครับนายเนส
ทางเลือกมีไม่เยอะมากครับในเนสครับ พยายามที่จะต่อยหมัดครับเจอบวกคืนแล้วก็เตะซ้ายครับนี่ครับเน้นไปที่ต้นขาครับโดนหมัดแกว่งอีกแล้วครับ
นี่นะเห็นไหมซ้ายหลุดซ้ายนายาเนสหลุดปุ๊บบัวขาวนี่หมัดขวามาทันทีเลยนะ
โอ้นายเนสไม่รู้จะตั้ง
โอ้โห
กลางตำรารับแบบไหนดีครับ โอ้นี้บัวขาวมาดีเหลือเกินครับฮุกอีกแล้วครับโอเวอร์เฮดครับหมัดขวา
โอ้โหดูครับจังหวะออกหมัดของบัวขาวนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกหมัดเลยนะครับ ขยับเดินต่อเอาละครับยิงหมัด 1-2 โอ้นายเนสกลายเป็นว่าไม่มีทีเด็ดไปแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหว้าวครับโดนเตะขึ้นบนอีก ดูครับแม่อายุนี่ห่างกันพอสมควรเลยครับนายเนสนี่เพิ่ง 34แต่ดูความแกร่งเนี่ย
เอายังไงเอา
โอ้ทีต่อทีเนี่ยดูบัวขาวหนักกว่าเอาละครับมีลำตัวล้วงมา พยายามที่จะอัดบัวขาวเหมือนกัน
แล้ววันนี้ที่เราเห็นคือพี่วัวเดินครับ เดินขู่เลยครับต่อยหมัดต่อยครับ พยายามเน้นที่หมัดครับเอาแล้วเนเนส
เอาเข้ามุมแบบนี้
ตั้งรับอีกแล้วครับอยู่ที่มุม
ยังไง
พยายามบวกคืน
อ๋อนายนี้ยังหนีออกมาได้อยู่
โอ้ยนี่ครับ
ลงอกไปที
เฉียวไปเฉียวมา ไปต่อ
นี่ครับเอาแล้วครับหมัด 1-2 เข้าหน้าบัวขาวเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ลูกเกมก็จะเป็น มวยหมัดซะส่วนใหญ่เลยนะ
โอ้ดูบัวขาวไฟนี้ ผ่านมาถึง ยกสุดท้ายแล้วก็ยังฟิตอยู่เลยนะครับเอาแล้วครับหมัดขวา โอ้วงในเสียบเข่าอีกทีนึง <laughs> นายเนสครับแม่ก็บอกว่าไม่ได้ครับแบบนี้เกาะแล้วตีครับถือว่าผิดกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ฮะก็พยายามจะอธิบายให้กรรมการได้ฟัง ลุยต่อครับอีก1 นาที
ไม่เกาะและตีได้ หนึ่งทีได้ไม่เป็นไร
ถีบไปก่อนครับถีบอีกทีครับ แต่ตอนนี้นี่นายเนสไม่เดินแล้วครับ
นายเนสจะฟ้องอะไรก่อน บัวขาวทำถูกแล้วก่อนและตีอ่ะ
โอ้ เอาครับเข่าลอยสองชั้นครับ
เอายังไงแล้ว ปิด
ต่อยครับช่วงสุดท้ายครับ บัวขาว พยายามเร่งอีกชุดหนึ่ง
โอ้
ดูเหมือนนายเนสครับแม่เลือด้กำเดาไหลแล้วครับเจอหมัด
แตกแล้วโอ การเดาไหลการเดาไหลเด้อ
ของบัวขาวเข้าไป โอ้ดูสภาพในยกสุดท้ายนี่เป็นนายเนสครับที่ ออกจะปลอแปรมากกว่าด้วยซ้ำครับนี่ครับเจอหมัดบัวขาวอีกแล้วบัวขาวต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้จะน็อกหรือเปล่าครับ20 วิ ลุยต่อครับซ้ายอีกทีโอ้โหดูครับ แม่นายเนสบอบช้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้พยายามแหละครับแต่ พอมันมีเลือดเรื่องของเลือดกำเดาไหลนี่ระบบหายใจนี่มีปัญหาเลยครับ แล้วดูครับยกแข้งยกขาครับพยายามที่จะทำลายจังหวะแต่มันดู จังหวะก็เก้ๆกังๆไปหมดครับ นายเนส บัวขาวช่วงสุดท้ายครับแล้วก็หมดยกครับ ครบ3ยกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
<laughs> แม่นายเนส <laughs> พอชกเสร็จปุ๊บจับพี่บัวมากอดเลยโอ้โห ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะ ชอบเลยชอบเลย นะครับ จบแล้วจบยกแล้วนะครับก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะทั้งนายเนสทั้งพี่บัวนะครับโอ้โห ที่แน่ๆนะครับผมได้ใจคนดูนะสวัสดีครับผมคุณ สมพงษ์ครับบัวขาวบัวหมดแรงแล้วดีนะถ้าฝรั่งเป็นมวยน่าจะหลับ อันนี้มันชก3ยกผมว่าพี่บัวน่าจะ จบ3ยกได้นะ แต่ถ้า5ยกผมว่าไม่ไหวนะครับไม่ไหวไม่ไหว คือที่บัวหมดก็ถูกนะครับแต่ว่าหมดแบบพอดีไงหมดพอดี3ยกไง แต่ถ้า5ผมว่าไม่ไหวนะพี่ นี่นะครับผมก็
ที่ชูมือไปแล้ว แฟนมวยก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่บัวจะฝากข้อความถึงแฟนมวยทุกคน ก่อนที่จะไปล่าฝันใหม่ครับ ดูจังหวะภาพช้าครับนี่ครับเกี่ยวขาเตะเลยครับนายเนสบอกเอ้ยไม่ได้นะ โอ้แล้ว overhead หมัดนี้แหละครับที่ได้นับไป นี่ครับโอ้โหเต็มๆครับถือว่าต่อยเขาเต็มคางเลยครับโดนนับไปเลย
ก็นี่นะครับผมโอ้เป็นภาพไฮไลท์ทั้ง3ยกนะครับ ก็กลางยกแรกนะครับพี่บัวได้หมัด overhook นะในยกที่1นะครับทำให้ทางนายเนสนะครับผม down ลงไปนะครับผมแบบเออเลยนะ โดน1นับในยกแรกนะครับแล้วยก2นี่คือนายเนสนี่แทบว่าจะโดนผู้ยี่ผู้ยำอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ เป็นมวยหมัดซะส่วนใหญ่นะครับในยก2นะ นายเนสเองก็เกือบไปแล้วนะครับเกือบไปนะ โอ้โหโดนหมัดของพี่บัวแบบเต็มคาราเบลหลายทีเหมือนกันนะครับโดนมาถึงยกสุดท้ายนะครับผมโอ้โหนายเนสนะครับ ยืนจบได้เฉยเลยนะ <laughs> อ่ะ ไปฟังผลอย่างเป็นทางการนะครับ
Gentlemen, after three rounds of kickboxing action, go to the judges' scorecard. All three judges score is about 30-26. Declaring your winner by way of unanimous decision. Red corner, บัวขาวบัญชาเมฆ
ก็คะแนนนะครับ 30-26 นะครับทั้ง
ก็เป็นบัวขาวนะครับที่ ย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งครับ
3 เสียงเลย
หลังจากที่เวลาผ่านไป5ปี
นะ โอ้โห
ศึกครั้งนี้นี่จบลงเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของบัวขาว เนี่ยก็เหมือนจะพูดอะไรกับบัวขาวนะครับว่า
พี่บัวก็เข้าวินไปนะครับ โอ้